วันนี้เราจะมาขุดดินกันนะคะ
ฮะ
ไปเลย
มาทำแผน
กอบไหนคันเอง
วันนี้
ไปเอาดิ
ไม่เล่น
ไม่เล่น ไม่อยากเล่น
เล่นแต่คันอภูคนเดียว
นะ เอาเล่นตักคันเดียว
อาภูเป็นคนไปเอาแต่อาภูมิอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้นะ
อ่า
ยี่ว่า เกาะเงี้ย
ภูผาขับสิครับ
ที่ไหนก็ได้
อื
พัน
ม
พันปากแดง
นี่ค่ะ
ยังได้พันปากแดง
ตังขึ้นได้เปล่า
โลกี้ <laughs> มาดักทางแล้วหนึ่งนะจ๊ะ แต่โลกี้ดักทาง รถไปไม่ได้
ก็รู้ว่า
ครูตีโค้งมานี่หนู ตีโค้งมานี่อ้อมมานี่มานี่เทแน่
เสียง
โอ้โห
เออ
รถนี้มันขุดได้จริง
มาอยากเล่นด้วยนะวิ่ง หลังจากไม่ได้เล่นมาหลายวัน
ไหนเล่นไอ้งานเล่นอะไรเล่นรถดัมบ่
เออ
มาหลายวันแล้ว
เล่นไปมั่วแล้วพวกเองมาขึ้นฐานเองตั้งแต่แรก
แม่
ไอ้งานเล่นแต่อะไรไปมั่ว
อืม แล้วว่าเองนะพูดไปมั่วซั่ว
ไอ้งานหมด
ไอ้ห่า
โอ้เราต้องเราจะทำนานะทุกคน
ล่าสุดล่าสุดเราจะทำนาแล้ว
เอาเอาไหนเอาไหนเทโลจัก
ปวดขาแล้วไอ้ห่า
ก็คันเดียวให้พี่บอกไปเอาพี่กบไม่เอาฮึ
หัก
อืมดังโคตรแรงอ่ะ ไม่หักหรอก
โอเคไหม
อืม
กีก
รถบิโค
วิ่งคันเดียวไม่หนุกก๊อฟ
ไป
ไม่
ไปภูไปเอามา
กบ
ไอ้กามันหักตรงนั้นมันหัก คันนั้นมันหัก
กูใส่แล้ว
ไอติม
มันหัก
ไอ้หานี่ก็พูด
ไอติมก็พองไอติมตังเอ้ย
อาแต่มันจะเปิดทำไมวะดองหู
อืม
คนไอ้ไอ้คนไอ้คนมันขุดดินเล่นอยู่
อ๋อแมคโคร
ไอ้รถนี้รถไถจะขุด
เราจะไม่เปิดเลย
อ้าวไหนเทเร็วจัง
ก็ยังว่าว่าวิ่งคนเดียว เอาไหนพิมพ์มันบอกว่ามันไปเอาอะไรกัน มันไปซื้อไอติม มั้ง
นี่ไง ตาเปียวไม้
เอาไม้มาบอก กิ๊กกิ๊ก เต็มเลยจังวะ
ไทยเอาอ้วน ไทยเอาอ้วนด้วยนะฮะ ไทยผู้พาอ้วนอ้วน
ทำไง
แค่นี้เนาะน้อย
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ